แล้วก็ได้เป็นเนตรวงแหวนอีกหนึ่งดวงเป็นรินเนซูพรีเมอร์ซูพรีโมเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้ว ต้องกดด้วยวะ เอ้ยนี่ไง นี่ไง เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TOKUNG ครับวันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ในเวอร์ชัน 1.16.100 นั่นเองโอ้โหไปอัปเดตมาแล้วนะครับผมก็ ไปนั่งไล่อ่านคอมเมนต์มานะครับก็เขาบอกว่าให้ลองอัปเดต Minecraft เป็นเวอร์ชัน 1.16.100 ดู นะฮะ ซึ่งเวลาเล่น add-on เนี่ยมันจะมีสูตร craft แล้วก็จะมีของให้ซึ่งผลปรากฏว่า มันทำได้ท่านผู้ชมมันมีสูตร craft โอ้ยสุดยอดโอ้โหก็ต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ ได้แนะนำกันเข้ามานะครับเวลาเล่น add-on นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะที่ ให้ความร่วมมือนะครับแล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆนะครับผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะโอเควันนี้เราจะไป Nether กันนะครับซึ่งประตูมีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาของจำเป็นไปบางอย่างเช่น ที่ขุดนะครับแล้วก็ อาหาร เดี๋ยวนะ แป๊บนึงผมขอลองหน่อยละกัน ปรับ ดาบ damage 30 30 15 20เฮ้ยผู้ชมเอาไงดีวะ <laughs> เอาไงดีอะเอาพัดหรือว่าเอาเคียวเดียว พัดเนี่ยไอ้เคียวมัน damage น้อยกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เดี๋ยวผมอัดบล็อกก่อนดีกว่ามันจะได้ไม่เยอะนะครับ เหล็กจะได้มีที่จัดเก็บหน่อยนะฮะแล้วก็ทอง อ่ะเราเอามาอัดบล็อกให้หมดก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ดูเยอะแยะเกินไปเนาะ อ่ะ ซึ่งผมเล่นก็อาจจะแบบ ไม่ถนัด <laughs> นะครับคือเพิ่งปรับสดๆเลยคือเพิ่งปรับการตั้งค่าให้มันเต็มหน้าจอนะครับโอเค เลสโตน ได้มาเยอะมากครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ดาบหนังฉลามเราก็สามารถทำได้แต่ว่า damage เท่าไหร่อ่ะ ไม่บอกด้วยนะครับ อันนี้20แต่อันนี้30คือตบทีเดียวตายตบยังไงก็ตายฮะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากจะ craft เท่าไหร่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคือคาตานะกับ buff ของผมเนี่ยคือเอามาใส่รวมกันนะมันก็แรงอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม เนี่ยอย่างในวงแหวนเนี่ยมาใส่มันก็แรงอยู่แล้วมาทำ โอ้ยไต่เลวท่านผู้ชมท่านผู้ชมได้ยินก็ฝากโบกรถไอติมให้ด้วยนะครับ แม่งเอ้ยมาตรงจังหวะพอดี ให้ตายเถอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวนี้เราจะไปบุก Nether กันนะครับ ซึ่งในวงแหวนที่เราจะอัปเกรดวันนี้ เราก็จำเป็นต้องฟาร์ม นินจาหน่วยรากที่เป็นตระกูลอุจิวะให้ได้มากค่อนข้างมากเลยท่านผู้ชม เพราะว่า เนี่ยฮะ คือเราเพิ่งได้มาอันเดียวเองอ่ะ การที่จะได้ อันนี้มานะครับ เราต้องมีเซลล์จักระอุจิวะเนี่ยทั้งหมด 9 อันมาอัดรวมกันนะครับผม ซึ่งมันก็นะ มันก็แบบมันก็ใช้เยอะอยู่เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวมาอัปเกรดเนตรมังกรดีกว่า ชึบ มันแหลกอะ ทำไมวันนี้แหลกจัง อ่ะ ได้ครับ เนตร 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 <laughs> ลืมชื่อเนตร อ่ะ เราก็ได้เป็นเนตรมังกรเลเวล2 เอ้ย แต่มันเป็นงูนี่หว่า เอา <laughs> โอเค สงสัยผมยังหาข้อมูลไม่ครบถ้วนนะ โอ้ย เฮ้ย เท่จัด เท่เกิน สเต็ง4ครับ เอาอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอใช้เนตรมังกรก่อนแล้วกันนะ เพราะว่า เนตรวงแหวนมันก็ดีแหละครับ แต่ว่า เรียกว่าไงเดี๋ยว คือ ผมไม่อยากเอาบัฟมันมาใช้ก่อนนะฮะ โอเค ถ้าเราเจอนินจาอุจิวะระหว่างทางเราก็จะฟาร์มเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องการ จักระมันค่อนข้างมากนะฮะ นั่นประตู Nether อยู่ฝั่งนั้นนะครับ เดี๋ยวหาตระกูลอุจิวะระหว่างทางก่อน มันแหลกๆอ่ะ ท่านผู้ชมมันจะค่อนข้างแหลกนิดนึงนะ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ข้างหน้านั่นเองครับ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ สำหรับประตู Nether นะครับ ซึ่ง part ที่2เนี่ยเราไม่ได้รีวิวนะ แต่ว่าเดี๋ยวมารีวิวใน part ที่3แล้วกันนะครับ ก็คือมันจะอยู่ โอ้ย ท่านผู้ชมดู คือมัน lag อ่ะ มัน lag จริงนะ เพราะว่าผมอาจจะเล่นสายชาร์จด้วยนะครับ แบบว่าเสียบสายชาร์จอะไรประมาณนี้ มันก็น่าจะ lag แหละ คือมันอยู่ใกล้ๆหลุม เหมืองที่เราเจอใน part ที่2เลยครับ เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ย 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 ตาย โอเค ได้เหล็กมาถึง3ก้อน โอเคครับ เดี๋ยวไป ลุย Nether กันนะครับ แล้วมาดูกันว่าเราจะเจออะไรบ้าง เดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่ โอเค เดี๋ยวเข้าประตู Nether กันเลยดีกว่านะครับ ไม่เสียเวลามากเกินไปเนาะ ไป โอเคครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ใน Nether แล้วนะครับ มันก็จะ lag ๆหน่อยนะฮะ โอเค ซึ่งใน Nether เนี่ยที่เท่าที่ผมสำรวจเนี่ย มันก็จะมี ป้อมปราการหรือว่าปราสาทดี ผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันเป็นที่ว่ามันของ Piglin นะฮะ คือมันมีอยู่ในนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถือดาบเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมต้องการที่จะ fight กับ ไอเนี่ย ไอตัว Piglin ที่มันถือขวานอะ โอเค แต่ผมคิดว่ายังไงเราก็ต้องอัปเดตกลับอัปเกรดดาบให้ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราไปบุก DN เนี่ย คือเราต้องตีมังกรถูกไหม แล้วน่าจะต้องใช้ดาบที่มีความแรงที่ว่าต้องอัพเพิ่มขึ้นไปอะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นมั้งนะ โอเค ตรงนี้สามารถขึ้นไปได้ครับ คือตอนนี้ผมยังไม่เจอกล่องในป้อมปราการของ Piglin เลยนะครับ คือเจอแต่ Soul Lantern กับ ไอเนี่ยที่มันเป็น ไอที่มันเป็นทองแทรกอยู่ในหินสีดำอะฮะ อ่ะ เฮ้ย ติดอะไร ติดอะไรดะ โอเค เปิดมาเจอทางออกครับ โอ้ย เฮ้ย อย่ายิงมานะ ยิงมาดิ ตีกลับไป โอ้โห ตีกลับไปไม่ได้อีก โอ้ย มันตีกลับไปไม่ได้ลูก <laughs> เดี๋ยวนะ ผมก็ต้องลุยไฟว่ะ ผมต้องลุยไฟ ผมต้องลุยไฟ ลุยไฟ ลุยไฟจริงๆ โอเค จัดมาเต็มที่เลยลูก เฮ้ย ร่วง <laughs> เฮ้ย เจอ Enderman ไปแล้ว ผมคือชายผู้รัก Enderman มากกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก ผมต้องการดวงตามันเยอะมากเลย โอเค ตรงนี้ สว่างมากเลย ตรงนี้เป็น Crimson Forest ทุย ใช่ป่าวะ เรียกว่า Crimson Forest ป่าวะ ผมจำชื่อ biome ไม่ได้ว่ะ ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวมันตีกันเองนะครับ มันตีกันเองผมไม่สนใจแล้วกัน โอเค เดี๋ยวปราสาทนี้เดี๋ยวค่อยมาดูอีกรอบหนึ่งแล้วกัน แต่ว่าผมขอ อุ้ย Zoglin อย่างนั้นเหรอ ตายไปซะ โอเค เดี๋ยว ขอตัดไม้ใน biome นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม้มันสีสวยมากเลยนะ ผมว่า สีแดงๆอ่ะ สีออกแดงๆม่วงๆอ่ะ ผมชอบนะ เดี๋ยวขอขุดก่อนนะครับผม นะ อ่ะ แต่ว่าการที่เราจะปลูกมันได้เนี่ย เราต้องมีที่ขุดที่มัน โอ้โห โอ้โห โอ้ย สูงโพด โอ้โห สูงเกิน คือเราต้องมีที่ขุดที่มันเป็น silk touch นะฮะ คือเราต้องขุดดิน ไอเนี่ยกลับไปนะฮะ แต่ถ้าเราใช้ที่ขุดธรรมดาเนี่ย มันจะ ได้ netherrack กลับมานะครับ netherrack อะไรประมาณนี้ ก็จะได้กลับมาเนาะ แล้วมันก็จะเสียของนะครับผม ท่านผู้ชม คือตอนนี้ผม คัดมาสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่า โอ้ย แม่งเอ้ย มันแหลกด้วยท่านผู้ชม โอ้โห แล้วมันบินสูงขึ้นเรื่อยๆด้วย บินสูงขึ้นเรื่อยๆด้วย อะไร อะไร ไม่ถนัด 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 โทษ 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 ไม่ถนัด ไม่ถนัด เอ้ย มัน โอ้โห เอ้ย มันบินต่ำแล้ว มัน โอ้โห โอ้ย ไต่เลว ได้เลวท่านผู้ชม อย่า เฮ้ยอย่ายิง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยคือตอนนี้เอาตาย <laughs> อยู่ๆตายท่านผู้ชมงงเฉย โอเคเดี๋ยว ทุกคนใจเย็นๆกันก่อนนะครับ หมายถึงไอ้นี่หมายถึงไอ้ Piglin เนี่ยใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆนะ ใช่ แล้วคือปราสาทมันสูงมากผมว่าผมต้องต่อตัวกับไอ้นี่ว่ะหินบาซอว่ะแต่ว่า มึงลงมาดิ มึงลงมาดิดี แม่งรำคาญ แก๊สเทีย นะครับ เอา แก๊สเทีย นี่ฮะเอามาทำอะไรได้วะไม่รู้อ๋อมันเอาไว้ปรุงยา <laughs> ลืมมันเอาไว้ปรุงยา โอเคเดี๋ยวอุ๊ย <laughs> วันนี้เป็นวันตายของเจ้าอะนะ Enderman โอเค คือตอนเนี้ย Enderman ที่ผมเจอทุกครั้งเนี่ย drop Ender Pearl เกือบทุกครั้งนะครับซึ่งมันทำให้ ใช่ครับมันทำให้ผมเนี่ย ได้ Ender Pearl มาค่อนข้างเยอะแล้วก็ได้โอกาสที่จะไป The End ค่อนข้างที่จะ ตอนนี้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะประมาณสัก 25% ตีประมาณนี้ไปก่อนเราอย่าเพิ่งตีราคาสูงนะครับเพราะว่ามันอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้ นะครับเพราะว่า The End ก็ไม่ใช่หาง่ายๆนะ เขาเรียกนะ Stronghold Stronghold ไม่ใช่หาง่ายๆนะเฟ้ย โอเคแล้วผมจะต้องต่อตัวยังไงวะ ต่อจากฝั่งนู้นเลยแล้วกันแล้วก็ มานี่ ผมมีบล็อกติดตัวอยู่นะครับ soul sand เอามาใช้ก่อน โอเค กลัวตกอ่ะคือเดินแบบไม่ค่อยคล่องด้วยนะครับเพราะว่าผมอัปเดตไม่ใช่อัปเดตผมปรับการตั้งค่าใหม่เพราะว่าเนี่ยมันอยู่ชิดมุมจออ่ะแล้วผมจะได้ไม่ต้องกดโดนมันบ่อยด้วยเดี๋ยวผมต้องทำความเข้าใจกับมันหน่อยละ <laughs> โอเค แม่งหมดด้วยชิบหายแล้วถ้าตกนี่คือจบเลยนะ ฮึบโอ้ อุ้ย ลุ้นอยู่นะขุดไปเลยขุดไปเลย เอ้าอุ้ย แม่งเอ้ย อุด อุด เอ้า โอ้โหมันยังมีอีกโว้ อุด ผมต้องไปยังไงอะที่นี่ ไอ้นี่ใช้ไปก่อนครับใช้ไปก่อนใช้ไปก่อน Nether Wart เนี่ยใช้ไปก่อน เพราะว่ายังไงซะเดี๋ยวเราก็จะหา Nether Wart ใหม่ก็ได้นะครับ แม่งเอ้ยอ๋ออันนี้ ไม่ติดไม่ติดเนาะไม่ติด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 แหละไม่ติดแหละ โอ้ย ผมจะไปยังไงอ่ะกระโดดเหรอ ไม่น่าข้ามมั้งครับ โอเคติดชั้น2เฮ้ย อะไรนักหนาวะ มาดิมาดิ มาดิ ลงมาดิ ลงมาดิ ปึ๊บก็จะสูงจะถึงอยู่แล้วเมื่อกี้ ไม่ถึงวะ รำคาญ รำคาญ แม่งเกิดเรื่อยอยู่นั่นแหละโอ้โหแล้วเธอจะขึ้นยังไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อนดีกว่านะครับถ้าหาทางขึ้นได้เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ โอเคเราขึ้นมาข้างบนได้แล้วฮะต่อไปเราก็ต้องหากล่อง คิดว่า น่าจะอยู่บริเวณนี้แต่ว่าน่าจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ นี่เจอทางลงแล้ว โอ๊ยเฮ้ยมัน เฮ้ย นี่เปล่าทางนี้เปล่าอุ๊ย กระโดดสูงอีกสักนิดสักนิดนึง อีกสักนิดนึง ไม่ถึงว่ะ โอเค เฮ้ยท่านผู้ชมคือผมไม่เจอของอ๋อนี่ไง <laughs> แม่งเจอแล้วอย่ายิงโอเค ตอนเนี้ยคือผมอ่ะ ท่านผู้ชมผมงงกับปุ่มมาก เฮ้ย เจอบล็อกทองครับแล้วก็ lodestone นะครับ แล้วก็ iron nugget กับหนังถึง10อันแล้วก็ Unbreaking Quick Charge นะครับโอ้โอเคเลย ขุดกล่องกลับไปด้วยครับขอบคุณครับ ต่อไปตรงไหนอย่างนั้นนะ ผมจะไปรู้ไหมล่ะ <laughs> เฮ้ยตรงนี้มีอะไรบ้างวะ ไม่มีฮะ ไม่น่ามี อะไรมั้งครับ คิดว่านะไม่น่ามีเพราะว่า มันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ <laughs> มันไม่มีอะไรเลยอ่ะท่านผู้ชม โอเคขึ้นต่อครับขึ้นไปแล้วก็ลงครับแล้วก็ไปตรงนี้เดี๋ยว ตอนนี้ผมต้องการ ไอ้นี่อ่ะเขาเรียกว่า Crying Obsidian นะครับโอเค ถึงจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แต่ว่าก็หาไปก่อนนะฮะ เรามาทางไหนแล้วนะ <laughs> เรามาทางไหนแล้วลืม ทางไหนแล้ววะ เมื่อกี้เราขุดลงมาแล้วนี่เอ้ย โอ้ อุ้ย เอ้า เรียบร้อย ของดี มันมี3กล่องอยู่เมื่อกี้ผมเห็น เอ้ย ไม่ใช่ มากกว่า3 เมื่อกี้เห็นเหมือนเห็น4 แต่ว่าใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าตาฝาดเปล่าวะ น่าจะดูกล่องนี้ก่อน นี่ไง Crying Obsidian เก็บจ้า สวยครับ แล้วก็เก็บกล่องครับ โอเคครับ หมดแล้วครับ เรียบร้อย คือเราก็ โอเค เจอของก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ โอเคนะ ต่อไปเราต้องหา กล่องที่เราตาฝาดเพื่อความมั่นใจว่าแม่งตาฝาดจริงๆหรือเปล่า <laughs> ทางขึ้นอยู่ไหน ทางขึ้นอยู่ไหน ทางขึ้นอยู่นี่ เฮ้ย จะถึง โอเค หลอดอาหารก็จะหมดแล้วด้วยครับ บัฟก็หมดแล้วนะครับ จริงๆเราฆ่าตัวตายได้เลยนะครับ แต่ว่า เราจะยังไม่ยอมแพ้ต่อจุดนี้ เราจะไปต่อนะครับ ลง ชั้นนี้ไม่น่ามีนั่นแหละ แต่ว่าข้างล่างก็ไม่มี <laughs> ข้างล่างก็ไม่มีอ่ะ โอ้โห ตายแล้ว มีอะไรให้ผมเก็บบ้างอ่ะ ผมอยากเจอนั่นจริงๆนะ ไอ้ปราสาท Nether อ่ะ อุ๊ย อ้าว ผมโดนอะไรตีอ่ะ อ๋อ อาหาร <laughs> หลอดอาหาร โอเค ยังไงก็ยังไงไม่มีทางกลับบ้านแล้วท่านผู้ชม ลาก่อน อ๋อ ไม่ลงด้วย เอา เอา <laughs> โอ้ย ลาก่อนท่านผู้ชม บ๊ายบาย โอเค หลังจากที่เราได้สวิมลาวา <laughs> เรียบร้อยนะครับ โอเค เปิดตัวว่าเจออะไรบ้างนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า โอ้โห โอ้โห เจอเฉย โอ้โห เรียบร้อย เจออีกแล้ว โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว อันนี้ obsidian ครับ Crying obsidian 4 อันนะครับ แล้วก็ เป็นกางเกงทองนะครับ แต่ว่ามันเป็น add-on เนาะ แล้วก็เป็น texture ด้วย อันนี้ก็เป็นเสื้อเกราะนะครับ ได้บล็อกทองมา2นะครับ ได้ อันนี้ หน้าไม้นะครับ enchant magma cube ถึง 3 อันนะครับ แล้วก็เป็นบล็อกต่างๆนะครับ ที่เจอในวันนี้นะฮะ โอเค ก็ถือว่าดีนะครับที่เจอโซ่ด้วย10อันนะครับ แล้วก็กระดูก3 กระดูกบล็อกกระดูก3อันนะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันเผาได้ใช่ไหม อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร ไม่ใช่แฮะ แสดงว่าต้องขุดครับ ขุดก่อนเนาะ เอา มันทำอะไรได้อะ เผาไหมอะ เผาก็ไม่ได้ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไร ท่านผู้ชม มันคืออะไร บล็อกนี่มันคืออะไรท่านผู้ชม เอ้ย งงอ่ะ อ๋อ แสดงว่าเราต้องขุดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแตกใช่ไหม เออ นี่ไง เออ แค่นี้ เดี๋ยวเอา โกนักเก็ตมาอัดก้อนก่อนนะครับ แล้วก็เอามา อัดบล็อก ยังอีก อันนี้ตั้งไว้นะครับ ตั้งไว้บนนี้เลย ปั๊บ โอเค คือเราไม่ได้รื้อบ้านสักทีครับ คือเราพูดหลาย EP แล้วว่าเราจะรื้อบ้านแต่เราไม่ได้รื้อเลย <laughs> เออ โอเค เมื่อกี้เราไม่ใช่ดิ เมื่อกี้เราเผาอะไรไปนะครับ ก่อนหน้านั้นเรา นี่ Netherite Craft นะครับ แต่ว่า ฮะ <laughs> What the hell ฉันงงหมดแล้วนะ นี่ เอ้า คราฟไม่ได้ด้วย โอ้โห โอ้ โอเค มันไม่ใช่ว่ามันคราฟได้หรอกครับ มันคราฟไม่ได้ คือเราต้องมี Netherite Scrap เนี่ยถึง4อัน แล้วก็โก 4อันนะครับ แต่ว่าเรายังมีไม่พอนะ เพราะว่า ยังไม่ได้ลงเหมือง Nether เลยนะครับ นะฮะ คือ เรามัวแต่สนใจของใน Nether นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะฮะ ที่เราได้ อะไรนะ Netherite เออ <laughs> ถือว่าโชคดีแล้วที่เราได้มันมานะครับ เดี๋ยวขอทำฟาร์มนิดนึงนะฮะ เอ้ย มันโอ้ยตายแล้ว เราค่อยมาทำทีเดียวดีกว่า รอให้มันโตเต็มที่นะครับ เดี๋ยวขุด ขี้เกียจเก็บแบบเก็บรวบอะ ท่านผู้ชมเข้าใจใช่ปะ เออ นั่นแหละ แบบนั้นแหละ <laughs> อ่ะ ต่อไปนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดต เนตรวงแหวนใหม่ แล้วก็ เนตรมังกรต่อนะครับ โอเค เดี๋ยว ไม่ใช่ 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 อันนี้เนตรสีขาว อ่ะ อัปเดตเนตรสีขาวให้เป็นเนตรโจกันครับ แล้วก็ให้เป็นเลเวล3 ป้ายเรียบร้อย นี่ โคตรเท่ บวกอะไรบ้างดูซิ strength 5ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับเนตรมังกรของผมนะครับแล้วก็เนตรโจกันเนี่ย เนตรโจกันแค่ถือก็ได้แล้วแหละเนตรโจกัน ไม่หายใช่ไหมโอเคเนตรโจกัน strength 5เช่นกันครับแล้วก็เนตรโจกันเนี่ย เอามา craft ต่อได้นะแต่ว่าไม่พอ ไปไหนแล้วอ่ะ นี่ฮะ มันเอามาทำเป็นอักขระคระ ทุยอักขระคามะ อักขระคามะมันเอามาทำได้นะครับ อันนี้เราก็สามารถทำโหมดเซียนได้ตั้งแต่เลเวลแรกเลยนี่แต่ว่าเรายังไม่ ผมอยากได้อันเนี้ย ชินราเทนเซ ชินราเทนเซ โคตรอยากได้เลยแต่ว่ามันต้องทำยังไงก่อนแต่ว่านะครับ โอเค อ๋อเราต้องได้เนตรสังสาระมาก่อนนะครับแต่ว่าโอเคเดี๋ยวก็ นะเอาเนตรวงแหวนมาผมจะทำสูตรครับด้วย จะดูสูตรครับด้วยนะครับ นี่เนตรวงแหวนนะครับ ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ไม่ใช่ เปิดกล่องเปิดกล่อง เก็บของไปก่อนครับแล้วก็เราจะเอาขวดยาของ ฮาชิรามะ นี่เราต้องทำอย่างนี้ โอเค ท่านผู้ชม เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เราจะอัปเกรดเนตรวงแหวนให้กลายเป็นเนตรสังสาระป้างเรียบร้อยเนตรสังสาระ นะครับโอเคดูก่อนถอดออกหมดยังโอเค สเต็ง5เนตรสังสาระป้าบ เนตรสังสาระก็จะคล้ายๆกันมั้งครับแต่ว่า นี่เราได้ โอ้โหโอ้ไม่ก็เฮ้ยแต่ว่านี่ไง เรียบร้อยท่านผู้ชมผมได้ของไปลงถ้ำแล้วไป หาของเลี้ยวไปหาของขึ้นไปหาของขึ้น โคตรบ้าอำนาจอะ และนี่เราก็ต้องมีอักขระคามะแล้วก็มีเนตรวงแหวนนะครับโอเค งั้นเราจะมาทำเนตรวงแหวนกันต่อนะครับแล้วมาทำเฮ้ยเดี๋ยวแต่ว่าผมต้องปั๊มอันนี้ก่อนดีกว่า ใส่ โอเคเนตรวงแหวนเริ่ม ปั๊บ ต่อไปครับ เราต้องทำไอ้นี่ให้เป็นไอ้นี่ก่อน ไปเลยครับมีเยอะครับมีเยอะมีเยอะจักระเรามีค่อนข้างเยอะครับ อัปเดตดวงที่2ครับดวงที่3ครับแล้วก็ได้เป็นเนตรวงแหวนอีก1ดวงเป็นรินเนซูพรีเมอร์ซูพรีโมเอ้ยไม่ใช่ถูกแล้ว บวกอะไรบ้างบวก strength แบบขั้นสุดนะครับ jump boost 3นะครับ speed ก็โอ้โห โอ้โห speed แบบวัวตายควายล้มเลยท่านผู้ชม <laughs> Resistance 4นะครับ Night Vision 3นะครับ Jump Boost 3ขุดเร็ว 3 ว้าว แล้วก็เราจะทำชินราเทนเซกัน แต่ว่า <laughs> ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอเค เราถอนเนตรออกมาก่อนครับ แล้วก็เราจะทำชินราเทนเซ อ่ะ เดี๋ยวผมพามาดูเลยชินราเทนเซมันเป็นยังไง ผมคิดว่าเอาบริเวณตรงนี้เลยแล้วกันเนาะ เอาตรงนี้เลยแหละ เอาให้มันพังๆไปเลย เดี๋ยว มันยังไม่ใช้ เดี๋ยว ทำไมใช้ไม่ได้อ่ะ เอาทำไมใช้ไม่ได้ ทำไมใช้ไม่ได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวมันก็ยิงจังเลย ยิงจังเลย ใส่ก่อนนะ โป๊ะ ต้องกดด้วยวะ เอ้ย นี่ไง นี่ไง ผู้ชมดู ชินราเทนเซ หายไปหมดเลย หายไปครึ่งนึงอ่ะ เฮ้ย โอ้โห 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 ดู อ๋อ คือมันต้องกดย่อแล้วก็ทำนี่เห็นไหม คือดู โล่งหมดเลย แล้วมันจะหาแร่ได้ป่าวะ เอ้ย แต่นี่มันพิกัดต่ำสุดเลยนะ ไม่ใช่พิกัดต่ำ มันพิกัดอยู่ที่ 46 ซึ่งแร่มันอยู่พิกัด 15 16 ประมาณนั้นนะฮะ ถึงจะเจอ ซึ่งก็น่าจะยังไม่ต้องกังวลก่อนนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องทำการทดสอบนะ เพราะว่าถ้าเราทำมั่วๆซั่วๆเนี่ยแร่หายหมดเลยนะครับ โอเค ขอทดสอบอีกรอบหนึ่งนะ เฮ้ย เดี๋ยวคาถาหายไปไหน มันใช้ได้ครั้งเดียวเหรอ มันใช้ได้ครั้งเดียวเหรอ อะไร เอ้า มันใช้ได้ครั้งเดียวเหรอ เอ้า อ้าว โอเค ไม่เป็นไร ช่างมันครับ คือนี่ก็ถือว่าเป็นข้อพิสูจน์นะครับ ว่าชินราเทนเซ มันมีความรุนแรงมากนะครับ โอเค เดี๋ยวขอเคลียร์บริเวณพื้นที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ก็เดี๋ยวตัดคลิปก่อนเลยแล้วกันนะครับ โอเค เคลียร์ก่อนนะ เคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อน ก่อนอื่นเลยเราต้องหาวิธีครับ น้ำยา DNA ของฮาชิรามะด้วยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวไว้ผมขอไปทำการทดสอบอะไรให้ได้มากกว่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวก็มาเจอกันใน part 4ต่อไปนะครับ ผมก็โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับเย้วู้